สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับเป็นข่าวของทางบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเนาะครับพี่น้องเรียกได้ว่ายังเป็นประเด็นเดือดยังเป็นดราม่าต่อเนื่องนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กสุดเดือด หลังโดนแซะด่าแบบนี้ ถามกลับคำถามนี้ แทงใจดำสุดๆปาดแมนบอสบิ๊กถามกลับอีหยังน้อบัดที่นี่พี่น้องเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้เนาะครับสืบเนื่องมาจากประเด็นนะครับพี่น้องที่ทางบอสบิ๊กได้มีการให้ลบเพลงฮ้อยใจบั้งไฟแสนนั่นแหละครับพี่น้องออกจาก YouTube เนาะครับก็เลยเฮ็ดให้ทางฟังคุณแพรวพราวเนาะครับพี่น้องก็คือหรือว่า เอฟ ซี นะครับบ่พอใจอย่างมากเลยครับแล้วก็มาแซะมาด่าบอสบิ๊กแม่นบ่ครับหาว่าบอสบิ๊กเนี่ยใจร้ายเกินไปบ่ใจดำเกินไปบ่คือเฮ็ดคักแท้กับทางเด็กน้อยคนนึงกับทางน้องเพลงนั่นแหละครับพี่น้องประมาณนี้ครับคือใจร้ายคักแท้ประมาณเนี่ยครับบอสบิ๊กเพิ่นก็รับรู้นะครับล่าสุดนะครับทางบอสบิ๊กเพิ่นก็เลยได้มีการออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้แล้วเพิ่นก็มีการถามกลับพร้อมว่า สิ่งที่เพิ่นเฮ็ดเนี่ยมันสมควรบ่ประมาณนี้พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ บอสบิ๊กออกมาโพสต์นะครับบอกว่า ผ่านเฟซนะครับของทางคุณทิติวุฒิวารุณบอสบิ๊กโพสต์ว่า บอสบิ๊กใจร้ายพนะสูนะครับตอนนางออกจากค่าย บอสบิ๊กก็ฉีกสัญญาค่ายให้ฟรีๆนะครับพี่น้องฉีกให้ฟรีๆเลยนะครับบ่ได้คิดค่าปรับอีหยังเลยประมาณนี้พี่น้อง และเพลงก็เอาไปร้องหากิน จนว่าได้อยู่กินสบายนะครับสร้างบ้านหลังบักใหญ่บักโตนะครับ ในเมื่อสูสังกูลบประมาทกู สูบ่ต้องล่องกระถูกต้องแล้วนะ สตินะ สูต้องขอบคุณฉันนะคะ ไม่ใช่มาแซะปิดท้ายอันนี้เดียนขำจริงค่ะนะครับก็ตามที่ บอกนั่นแหละครับพี่น้องที่ทางคุณแพรวพราวเพิ่นได้ออกมาโพสต์แม่นบ่ครับที่บอกว่าได้ลบ YouTube ได้ลบเพลงออกแล้วนะประมาณเนี่ยพี่น้องแต่คำลงท้ายก็มีคำว่านายห่างไงซึ่งบอสบิ๊กเพิ่นก็ฮู้คือกันนะครับปิดท้ายก็มาแซะ บอสบิ๊กคือเก่าประมาณเนี่ยครับแล้วประเด็นของน้องเพลงเนาะครับพี่น้องบอสบิ๊กแล้วได้มีการออกมาไลฟ์สดพร้อมเลยครับเพิ่นบอกว่าเพลงฮ้อยใจบั้งไฟแสนบอสบิ๊กเป็นคนลงทุนเองเบิดทุกบาทเนาะครับพี่น้องแต่ว่าบอสบิ๊กบ่บ่ได้รายได้จากเพลงนี้เลยแม้แต่บาทเดียวนะครับบอสบิ๊กบอกเพราะว่าเพลงกลับไปลงในช่องของคุณแพรวพราว บอสบิ๊กบอกพร้อมพี่น้องว่าลองคำนวณเล่นๆเบิ่งเด้อว่าซั่นครับลองหาข้อมูลเบิ่งแต่บอสบิ๊กบ่ได้บอกตัวเลขนะครับ ยอดเพลงสี่สิบล้านวิวนะครับคิดเป็นเงินออกมาสิประมาณจากบาทลองไปหาข้อมูลเบิ่งนะครับพี่น้องประมาณนี้เอาตรงๆพี่น้องถ้าสี่สิบล้านวิวคิดแบบ หน่อยๆเลยนะครับกับบ่ต่ำกว่า ห้าหก แสนอันนี้เฉพาะยอดวิวนะครับแล้วบอสบิ๊กก็บอกอีกนะครับนอกจากได้ยอดวิวแล้ว นะครับก็คือทางน้องเพลงก็ยังเอาเพลงเนี่ยไปร้องหาอยู่หากินเป็นปีนะครับพี่น้องบอสบิ๊กแล้วเลียใจมองนี่แหละครับ ไปหาอยู่หากินจนได้ดีจนสร้างบ้านหลังบักง่ายบักโตแล้วบอกว่าพวงมาลัยพวงเดียวก็บ่ได้นะครับ ปีใหม่เทศกาลปีใหม่จังซี่ครับก็บ่เคยมาขอบคุณมาไหว้มาขอบคุณประมาณเนี่ยพี่น้องอันนี้คือในมุมมองของบอสบิ๊กเราก็เลยมองว่าในเมื่อเราก็บ่ได้รายได้หรือว่าบ่ได้อีหยังจากเพลงเพลงนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ bye bye กันไปกับเพลงนี้สั่งลบเลยนะครับพี่น้องออกจาก YouTube ประมาณนี้ครับในมุมมองของทางบอสบิ๊กนะครับ ซึ่งเราก็บอกว่าเราใจดีแล้วให้หาอยู่หากินมาเป็นปีแล้วยังสิมาว่าใจร้ายอีกตีนะครับ ในเมื่อมาลบประมาทเรานะครับ มาคอมเมนต์บ่น่ารักใส่เราเรากับบ่มีอย่างที่จะต้องใจดีอีกต่อไปนะครับ หลังจากนั้นพี่น้องก็มีทาง เอฟ ซี เข้าไปคอมเมนต์นะครับในโพสต์ของทางบอสบิ๊กท่านนี้ก็บอกว่า ถึงบทร้ายก็ต้องร้ายหนึ่งปีที่ผ่านมา เคยเข้ามาไหว้สักครั้งไหม ไม่ว่าเทศกาลอะไรมิดจ้อยนะครับซีแกมอายุน้อยน้องยังน้องยังรู้จักความกว่านะครับพี่น้อง ท่านต่อมาก็มาคอมเมนต์ต่อ เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าบอสไปที่วงก็ไม่เคยเห็นมาไหว้นะครับ แม่ไม่สอนนะครับซีแกมอยู่กับพ่อพ่อสอนดีนะครับ อันนี้กับความคิดเห็นของ เอฟ ซี บางท่าน ท่านต่อมาก็บอกว่า การเป็นคนใจดีมันดีอยู่แล้วนะครับ แต่ต้องดีให้ถูกที่และดีให้ถูกคนนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้าย ท่านนี้ก็บอกว่า ได้ผลประโยชน์ไม่เคยขอบคุณ พอเสียผลประโยชน์มาโวยวายซะงั้นนะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของ เอฟ ซี นะครับ บางท่านบางคนนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้กะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ